สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะแม่หมอกราบสวัสดีค่ะมาค่ะวันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อคนที่สร้างภาพกับคนอื่นว่าดีแต่กับคุณเขากลับใจร้ายสิ่งที่เขาจะได้รับจากผลของการกระทำของเขาคืออะไรนะคะคนที่ต่อหน้าผู้คนนะคะเขาจะดีกับคุณมากแต่พอลับหลังอยู่กับคุณนะคะเขาจะกลั่นแกล้งคุณทุกสารพัดเขาจะอิจฉาริษยาคุณ สิ่งที่เขาจะได้รับสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ คืออะไรมาค่ะก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะว่าพลังงานและธาตุของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างสำคัญมากๆนะคะอย่างน้อยๆถ้าเรารู้ธาตุและก็พลังงานของเราเราจะได้ปรับเปลี่ยนทิศทางได้ว่าเออช่วงนี้เราเป็นแบบนี้นะเราจะได้ปรับปรุงกับชีวิตตัวเองได้นะคะ ธาตุและพลังงานของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห พลังงานแล้วก็ธาตุธาตุของคุณช่วงนี้คือ ไม่ได้ขึ้น ธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟธาตุดิน บริบทนี้ไม่ขึ้นแต่ขึ้นพลังงานของคุณในช่วงนี้ช่วงนี้คุณรู้สึกว่า เส้นทางที่คุณกำลังเผชิญอยู่สิ่งที่คุณกำลังเผชิญหรือสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่แบกหนักนะคะช่วงนี้ถ้าเป็นหน้าที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานก็รู้สึกว่าหนักจังเลยเหนื่อยจังเลยโอ้โหทำไมหัวหน้างานให้งานเยอะจังเลยเออหนักเหนื่อยแบกแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องบาดกลัวต้องรู้สึกระแวงกับสิ่งที่ทำต้องรู้สึกว่าทำไมต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องกังวลนะคะอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉับพลันมีสองกรณีนะคะเกิดขึ้นฉับพลันหนึ่งก็คือคุณได้รับโชคดีจากหน้าที่การงานของคุณสิ่งที่คุณคิดว่างานที่คุณทำแบกหนักเหนื่อยหรืออ่า ทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกว่าโอ้โหเส้นทางนี้การทำงานบริษัทนี้หรือสิ่งนี้ทำไมทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยทำให้คุณรู้สึกล้าทำให้คุณรู้สึกหาทางออกไม่เจอรู้สึกเหนื่อยท้อแท้แต่ก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นแบบฉับพลัน งานหนักงานเหนื่อยสิ่งที่คุณเจออาจจะหนักเหนื่อยทำให้ระแวงทำให้คุณมองหัวหน้างานว่าทำไมหัวหน้างานไม่แฟร์กับคุณไม่ดีกับคุณแต่สิ่งนี้คุณอาจจะมองพลาดก็ได้นะคะเพราะว่าเท่าที่แม่หมอเห็นไพ่นะคะหัวหน้างานนะคะเขาเห็นอกเห็นใจคุณนะคะเขารู้ว่าคุณทำงานหนักมากเขารู้ว่าคุณนะคะทำงานเหนื่อยแล้วคุณเป็นคนที่ทำงานดีด้วยค่ะสิ่งหนึ่งนะคะที่เขาอาจจะเซอร์ไพรส์คุณนะคะเขาอาจจะมีเงินก้อนให้คุณช่วงปีใหม่โบนัสนี้ก็ได้ คุณอาจจะได้โบนัสนะคะเพื่อนๆอาจจะได้โบนัสจากหน้าที่การงานแบบไม่คาดฝันของคุณเลยล่ะค่ะเพราะว่าพลังงานของคุณนะคะคุณจะมีเงินก้อนเข้ามาแบบไม่คาดฝันแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณนะคะทุ่มเทในการทำความดีคุณไม่ได้เลือกค่ะว่าสิ่งที่คุณทำจะเป็นงานแบบไหนจะลำบากขนาดไหนคุณรู้ว่าหนักเหนื่อยคุณอาจจะมีบ้างที่ท้อแต่ว่าสิ่งนี้คุณไม่เคยปล่อยคุณยังเมื่อได้ลงมือในการทำงานคุณจะมีพลังงานที่ส่องแสงประกายนะคะแต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับธุรกิจนะคะถ้าธุรกิจของคุณนะคะลูกค้าของคุณนะคะอาจจะมีซบเซาหรืออาจจะทำมีเรื่องให้คุณต้องกังวลคุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะใกล้จะสิ้นปีนะคะคุณจะมีเรื่องที่ว้าวทำให้คุณมีความสุขมากๆชนิดแบบ ยิ้มเลยค่ะยิ้มรับสิ่งที่ดีๆเลยแบบไม่คาดผันไม่คาดฝันนะคะจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ให้กับคุณเพราะในอดีตของคุณคุณได้ผ่านวิบากกรรมแล้วนะคะคุณได้ผ่านวิบากกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรเรื่องที่ ความเป็นความตายหาทางออกไม่เจอลงทุนในธุรกิจอะไรรู้สึกว่าจะไม่ได้รับผลตอบแทนรู้สึกจะถูกกลั่นแกล้งรู้สึกว่าสิ่งที่ทำไปนะคะยังไม่เกิดผลเสียทีทั้งที่คุณก็รู้สึกว่าคุณก็ทำดีที่สุดแล้วคุณก็มีเมตตาที่สุดแล้วแต่ทำไมยังเจอกับสถานการณ์อะไรที่ทำให้ชีวิตของคุณนะคะเหมือนต้องเจอแต่เดิมๆแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นพลังงานนี้ได้จบไปแล้วนะคะชีวิตของคุณได้จบกับเรื่องแบบนี้นะคะเพราะว่าพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่คุณจะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะท่านได้มีการลงดาบตัดสินในสิ่งที่เรียกว่าเหมือนปีหนึ่งปีหนึ่งนะคะชีวิตคนเราน่ะ ปีหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะดูการกระทำของเราว่า ผลดีผลไม่ดีผลของการทำดีของเรานะคะเมื่อถึงช่วงจังหวะใกล้จะสิ้นปีน่ะท่านก็จะให้รางวัลเราเหมือนกับโลกมนุษย์เหมือนกันค่ะเหมือนโลกมนุษย์เราทำงานพอถึงสิ้นปีปุ๊บก็จะมีโบนัสให้เกี่ยวกับโลกวิญญาณเช่นเดียวกันค่ะท่านจะบวกลบคูณหารในการสิ่งที่ทำคุณงามความดีกับสิ่งที่เราทำไม่ดีนะคะสิ่งที่เราควรจะได้รับในช่วงนั้นคือสิ่งไหนควรจะได้ยิ้มหรือจะได้ร้องไห้ สิ่งนี้ล่ะค่ะ ก็คือช่วงใกล้จะสิ้นปีเราก็จะได้รับเรื่องได้ยินเรื่องราวบางอย่าง แล้วดวงชะตาของคุณคุณจะได้รับสองชั้นเลยนะคะ ทั้งหน้าที่การงานทางด้านมนุษย์นะคะ เจ้านายที่เห็นความยากลำบากในสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเคยทำไว้ในแต่อดีตค่ะ ในบริษัทก่อนเขาอาจจะทำร้ายคุณเขาอาจจะโกงคุณเขาอาจจะไม่ให้ความเป็นธรรมกับคุณ แต่พอคุณมาอยู่บริษัทใหม่บริษัทใหม่นี้เจ้านายเมตตามากค่ะ คุณจะเกิดเหตุการณ์แบบไม่คาดฝัน ซึ่งพลังงานนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเหวี่ยงให้คุณต้องมาอยู่ณสถานที่แบบนี้แห่งนี้นะคะ นี่แหละค่ะเป็นพลังงานที่สุดยอดมากๆ แล้วถ้าเกี่ยวกับคนรักคู่ครองนะคะ ช่วงนี้นะคะรู้สึกว่าคุณจะเป็นคุณแม่ที่แบบว้าวให้ให้ค่ะ เป็นคุณแม่คุณพ่อที่แบบว่าทำทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรักคุณจะไม่หวังผลตอบแทนค่ะ แม้แต่สิ่งนั้นได้จากจบไปแล้ว สิ่งนั้นอาจจะทำให้คุณทุกข์สิ่งนั้นทำไปแล้วคุณอาจจะไม่ได้รับตอบสิ่งตอบแทนจากคนที่คุณรักหรอกค่ะ แต่คุณก็ทุ่มทั้งกำลังกายกำลังใจนะคะ แต่สิ่งไหนที่คุณทำนะคะ ผลตอบแทนในอนาคตดีมากๆค่ะ เพราะว่า การแสวงหาทิวทัศน์นั่นก็หมายถึงแสงแห่งพลังงานความดีความเป็นอิสระความสวยงาม สิ่งที่คุณได้ทำลงไปจะตอบแทนมาเป็นเรื่องวัตถุอาจจะเรื่องเงินทอง หรืออาจจะเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณมีความสุขทางด้านจิตวิญญาณของคุณนะคะ แล้วเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นแบบฉับพลันนะคะ ฉับพลันนี่คือคำสั่งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลคุณนะคะ ที่จะให้สิ่งเหล่านี้ตอบแทนคุณใกล้จะถึงปีใหม่ค่ะเพื่อนๆว้าว พลังงานดีจัง แล้วเรามาดูค่ะว่า คนที่ สร้างภาพกับคนอื่นว่าดี แต่กับคุณเขากลับใจร้าย สิ่งที่เขาจะได้รับผลของการกระทำนะคะ คืออะไร ทำไมล่ะคะทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงานคนที่เขานะคะ กลั่นแกล้งคุณหรือคนที่สร้างภาพ ให้ร้ายว่าคุณเนี่ยแหละค่ะ มาค่ะ คำทำนาย เกี่ยวอะไรคะ The Sun โอ้โห วาจากระจกว่า พลังงานของเขา The Fool สองไม้เท้า สามดาบ สองเหรียญ ห้าไม้เท้า The Star โอ้ อัศวินเหรียญ The Chariot เจ็ด โอ้โห เจ็ดดาบ The Sun The Emperor โอ้โห The Sun ขึ้นสองใบเลยเหรอคะ อดีตปัจจุบันเลยเหรอคะ พลังงานของเขานะคะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของเขาเป็นพลังงานที่ ช่วงนี้รู้สึกว่าเขาจะระมัดระวังคำพูดคำจาของเขามากๆค่ะ เพราะว่าในอดีตเขาเป็นคนที่โอ้โห ใครๆก็เข้าหาค่ะ เขาเป็นคนที่ ใช้ชีวิตแบบประมาทมาก ไม่สนไม่แคร์ ไม่สนไม่แคร์ ใครจะว่ายังไง ไม่สนไม่แคร์ ฉันสามารถเลือกทิศทางของตัวเองได้ แต่เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องระมัดระวังคำพูดเพราะอะไร เพราะสิ่งที่เขาทำนะคะ สร้างความเจ็บปวด เขาคิดว่าสิ่งที่เขามั่น สิ่งที่เขามั่นหน้ามั่น มั่นหน้าในตัวเองเหลือเกินว่าสิ่งที่เขาทำนะคะ ดีที่สุดแล้ว โอ้โห ปลอดภัยที่สุดแล้ว ไม่ได้ไปทำอะไรใคร ไม่เบียดเบียนใคร คือเขามั่นใจในความดีของตัวเองนะคะ ทุกคนก็เป็นแบบนั้นนะคะ ทุกคนก็ต้องคิดว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้ว แต่บางครั้งเราก็เหมือนเส้นผมบังภูเขานะคะ นั่นแหละค่ะ ใช่ไหมเส้นผมบังภูเขาหรือเส้นผมบังตา คำพังเพยนี้แม่หมอลืมบ่อยมากค่ะเพื่อนๆ นั่นแหละค่ะ เส้นผมบังภูเขานะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คนเรามักจะมองเห็นด้านดีของตัวเอง แต่ด้านด้านไม่ดีเราน้อยมากน้อยมากที่จะมองเห็น เพราะว่าส่วนมากจะเป็นคนอื่นเท่านั้นที่จะสะท้อนให้เราเห็น แต่ว่าเราจะยอมรับได้ไหม บางคนยอมรับไม่ได้ บางคนยอมรับได้ ก็แล้วแต่ว่าช่วงจังหวะนั้นของแต่ละคนจะเป็นแบบไหน เพราะว่าพลังงานของเขาเป็นพลังงานที่สะท้อนนั่นก็หมายถึงสิ่งที่เขาได้ทำนะคะ สิ่งที่เขาคิดว่าเขาทำถูกทำดีแล้ว เขาก็มีการคิดพิจารณานะคะ โอ้โห ถือว่าเขาใช้ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็อาจจะเป็นคนที่เป็นคนที่คนรู้จักเยอะ เป็นคนที่ ใครๆก็ให้ความนับถือเขาก็ได้ เขาไปไหนมาไหนทุกคนก็รักก็เมตตาเขาเหมือนกันนะคะ แล้วเขาเป็นพลังงานที่ ชอบเอาชนะ แล้วก็เป็นพลังงานที่คิดมากอีกด้านก็คือคนคิดมาก คือมีบาดแผลแล้วนะคะ มีบาดแผลมีความเจ็บปวดก็เลยคิดมาก แต่เขาชอบส่องใครบางคน ส่องอยู่นั่นแหละ ส่องแล้วส่องอีกไพ่สองนกสองใบนะคะ ส่องแล้วก็คิดมากคิดวนเวียนไปวนเวียนมา เขาคิดว่าบุคคลที่เขาส่องเนี่ยจะทำร้ายเขาไหมจะทำอะไรลับหลังเขาไหมจะนินทาเขาไหมจะว่าร้ายเขาไหมจะให้ร้ายเขาไหมทำไมเขาต้องคิดอย่างนั้นเพราะขึ้นไพ่บาจานั่นก็หมายถึงที่เขาระแวงคนอื่นแบบนี้นั่นก็หมายถึงเพราะเขาไปทำร้ายคนอื่นไงคะคนเรานะคะมีอยู่แค่สองด้านค่ะคนที่ระแวงคนอื่นว่าคนอื่นจะทำร้ายจะนินทาตัวเองก็คือตัวเองไปทำเขานะคะตัวเองไปทำเขาแล้วก็กลัวว่าเขาจะทำกลับเช่นเดียวกันเพราะพลังงานอันนี้ขึ้นเป็นพลังงานเกี่ยวกับงานนะคะเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับผู้คนที่คุณต้องพบปะ อยู่มากมายนะคะแล้วพลังงานของเขาเขาได้คิดว่าสิ่งที่เขาเป็นนะคะต่อให้เขาจะปิดบังมิดชิดขนาดไหนก็ไม่มีใครรู้หรอกเขาบอกว่า <laughs> ลงตัวเองด้วยนะเนี่ยคือ เขาเป็นคนที่คิดนะคะคิดว่า สิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาเจ็บปวดสิ่งที่เขาทุกข์ทรมานเนี่ยนะคะสิ่งที่เขาทำให้คนวุ่นวายสิ่งที่เขาทำให้คนทะเลาะกัน เพราะสาเหตุอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะไม่มีใครเห็นหรอกเพราะว่าทุกคนจะมองเขาเป็นเดอะซันทุกคนจะมองว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนน่ารักเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเป็นคนที่พูดเพราะเป็นคนที่ไม่ได้ถือสาใครหน้าเป็นคนที่สบายสบายแต่จริงๆแล้วเขามีความอิจฉาริษยานะคะมีความอิจฉาริษยาอิจฉาริษยาที่ใครบางคนมีอะไรที่เหนือกว่าเขาแล้วใครบางคนเป็นคนที่ใครๆก็ลุมรักลุมลุมล้อมรักแย่งชิงเขานะคะถ้าเกี่ยวกับเรื่องคนรักคู่ครองก็เขาก็อาจจะตกเป็นคนหนึ่งที่ ถ้ามีเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะแม่หมอจะสมมติถ้ามีเพื่อนถ้าคุณกับเขาเป็นเพื่อนกันแล้วพอดีคุณไม่ใช่คนที่หน้าตาหล่อเหลาหรือคุณไม่ใช่ผู้คนที่หน้าตาดีแต่ทำไมคนชอบเข้าหาคุณทั้งที่เขาเป็นคนที่ว้าวชื่อเสียงความอีโก้รูปร่างหน้าตาบึกบึนสารพัดทุกอย่างแต่ทำไมถึงคนที่เข้าหาเขาถึงนำแต่ความเจ็บปวดถึงเข้าหาเพื่อหวังผลประโยชน์เขาก็เลยทำให้เขานะคะรู้สึกว่าไม่ค่อยยุติธรรมนี่แหละค่ะคือสิ่งนี้แหละค่ะที่ทำให้เขานะคะต้องส่องต้องมองค่ะต้องส่องต้องมองคุณนะคะไพ่ขึ้นพลังงานนะคะแล้วเรามาดูกันค่ะ ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ย ผลของการกระทำจะเป็นอย่างไร ดูซิคนที่สร้างภาพกับคุณ กับ คนอื่นว่าดีแต่กับคุณกลับใจร้ายนะคะผลของการกระทำจะเป็นอย่างไร The Sun ไฟ ธรรมะโอ้เข้าใจละ ว่าทำไม มาอีกแล้วอัศวินเหรียญโอ้โห อัศวินดาบก็มาด้วย แต่ให้พิเทศ โอ้โห โอ้ย คนที่สร้างภาพ กับคนอื่นว่าดีแต่กับคุณเขากลับใจร้ายสิ่งที่เขาจะได้รับจากผลของการกระทำนะคะเมื่อกี้ที่แม่หมอดูพลังงานเขานะคะเขาก็เป็นคนที่คิดมากเป็นคนที่ค่อนข้างจะหลงตัวเองแล้วคนเป็นคนที่ขี้อิจฉานิดนึงนะคะเพราะพลังงานของเขาสิ่งที่เขาจะได้รับนะคะ ทำไมล่ะคะเขาถึง กับคนอื่นทำดีทำดีแต่กับคุณนะคะเขาถึงใจร้ายเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า คุณนะคะไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ไปอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ The Sun นะคะไพ่หลักของคุณคือ The Sun นะคะเมื่อ The Sun ขึ้นมาคู่กับไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาคิดว่าพลังงานของคุณนะคะคุณเป็นคนที่ฉลาดมีสัญชาตญาณดีไม่ดีนะคะคุณก็สามารถทำนายทายทักได้ด้วยตนเองหรือไม่งั้นคุณก็เป็นคนที่จิตใจที่เมตตาแล้วก็มีความ balance หยินและหยางในตัวแล้วคุณเป็นคนที่ฉลาดมากๆฉลาดฉลาดรู้เท่าทันรู้เท่าทันความคิดของทุกคนรู้เท่าทันความคิดของเขาด้วยคุณรู้ว่าเขาสร้างภาพที่เข้ามาหาคุณเหมือนดีกับคุณเหมือนเป็นโอเคถ้าเป็นเพื่อนก็เหมือนเป็นเพื่อนที่ดีกับคุณนะแต่ในใจเขาเวลาเขาได้ฟังเรื่องความทุกข์ของคุณเขาสะใจเขาคิดว่าคุณไม่รู้แต่คุณรู้นะคะคุณรู้แต่คุณที่แต่คุณปล่อยวางคุณไม่ถือโทษโกรธคุณให้อภัยเขาโอ้โหพลังงานนี้แล้วที่สำคัญนะคะทุกคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์คุณก็รู้ค่ะแต่ที่คุณไม่ตอบโต้ไม่ทำอะไรนั้นเป็นเพราะว่าคุณปล่อยให้เขาทำจนเต็มที่เลยค่ะนั่นคือพลังงานของคุณเหนือกว่านั้นแล้วค่ะนั่นก็คือคุณได้เข้าใจบริบทว่าไม่รู้จะโกรธทำไมไม่รู้จะเกลียดทำไมเขาทำเขาก็ได้รับเขาอิจฉาเขาก็ร้อนของเขาเพราะอะไรเพราะไพ่นะร้อนค่ะร้อนเมื่อเขาทำแบบนั้นแล้วไม่เกิดผลเป็นอะไรไหมคะพุ่งค่ะคำพูดจากที่พูดดีๆนะคะแรกๆก็พูดกับคุณดีๆแล้วค่ะแหมคำพูดนี่สวยรู้เลยค่ะพอคุณไม่เล่นด้วยค่ะพอคุณไปในทิศทางที่ปล่อยวางปงเขากับโมโหค่ะกับโมโหที่เขาไม่สามารถที่จะทำให้คุณผสมลงกับเขาได้ค่ะทำให้เขาโอ้โหใช้คำพูดหยาบๆใช้คำพูดที่แบบแบบไม่พอใจคุณนะคะว่าทำไมอือหือทำไมต้องเป็นอย่างโน้นอย่างนี้แบบโน้นอย่างนี้นี่แหละค่ะคือพอเขาไปพูดกับคนอื่นไปสร้างภาพกับคนอื่นว่าดีอย่างงู้นอย่างนี้เพราะอะไร เพราะคนอื่นที่เขารู้จักนะคะไม่ได้เหมือนคุณนะคะเพราะคุณเป็นคนที่ตื่นคุณเป็นคนที่ดูคนออกคุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณแล้วคุณรู้ว่าใครมาแบบไหนใครเป็นแบบไหนนี่คือความฉลาดคือความที่แบบว่าคุณไม่มีเหมือนใครเพราะอะไรแต่ให้พิเทศขึ้นพร้อมกับ เด็กดาบนะคะนั่นก็หมายถึงทั้งความฉลาดสัญชาตญาณคุณมีสัญชาตญาณคุณเห็นนุกไหมคะแล้วคุณถือดาบนะคะดาบนั่นก็คือความคิดความอ่านสัญชาตญาณแล้วคุณมองเข้าไปหากับ The High Priestess แล้วเป็นพลังงานที่ผสมประสานกันทั้งหญิงและหยางสุดยอดของความสุดยอดเลยค่ะแล้วเสื้อผ้าของ The High Priestess ใส่เป็นสีฟ้าใช่ไหมล่ะคะแล้วคุณดูเถอะค่ะโดยล้อมเนี่ยคือสิ่งที่คนภายนอกเห็นคุณนะคะเขาจะคิดว่าคุณนะคะเป็นธรรมดาธรรมดาละค่ะโอ้โหเป็นคนที่แบบ หน้ากลั่นแกล้งคือไม่โต้ตอบโอ้โหไม่รู้เท่าทันใครแกล้งไปเลยแสดงกิริยาอะไรออกไปคุณก็ไม่รู้เท่าทันหรอกกับคนอื่นอ่ะเขาต้องวางมาดดูดีไว้ก่อนแต่กับคุณนะเขาต้องใจร้ายเขาต้องจะเรียกเอาง่ายๆภาษาบ้านๆเราก็โขกสับเรานั่นแหละโขกสับเห็นเรายอมก็โขกสับจะเหยียดเราก็ว่าจะว่าเราก็ว่าตามสบายตามใจเราแต่หารู้ไหมคะสิ่งนี้ที่คุณปล่อยให้เขาทำนะคะคือเขาดึงเวรกรรมคุณไปแล้วนะคะ โอ้ขอโทษค่ะเป็นพลังงานนี้แล้วคนที่ฉลาดที่สุดคือคุณนะคะไม่ใช่คนที่แกล้งคุณนะคะคนที่เขาให้ร้ายคนที่เขา ใจร้ายกับคุณเนี่ยเขาเขาพลาดตรงนี้ค่ะเขาพลาดที่ทำกิริยาแบบนั้นให้กับคุณเพราะเมื่อคุณนิ่งคุณปล่อยวางพลังงานตีกับเมื่อกี้พลังงานที่ตีกับเขานะคะยิ่งเขาใช้คำพูดที่แบบจะทั้งดีไม่ดีมาให้กับคุณพลังงานตีกับเพราะเมื่อกี้ที่แม่หมอเปิด พลังงานของเขามีกระจกด้วยนะคะนั่นก็หมายถึงสิ่งที่สะท้อนกลับหาเขาต่อให้เขาจะใช้วิธีพูดตรง ก็ใช้ไม่ได้ผลกับคุณจะพูดหวานก็ใช้ไม่ได้ผลจะใจร้อนดั่งไฟเผาผลาญก็ใช้ไม่ได้ผลค่ะเพราะอะไรเพราะคุณนะคะมาถึงระดับนี้แล้วระดับที่แบบว่าโอ้ยฉันไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมาแล้วคุณจะเป็นยังไง <laughs> สภาพเขาค่ะ เขาปวดหัวค่ะเขาไม่รู้เขาจะเข้าหาวิธีไหนกับคุณไม่รู้จะปลุกจะปลุกอารมณ์ด้านกิเลสของคุณด้านไหนที่ทำให้คุณตะบะแตกแล้วมีสภาพแบบนี้นะคะเขาทำไม่ได้ นี่แหละค่ะสิ่งที่ทำให้เขาทำไมต้องร้ายกับคุณเพราะเขารู้ว่า เขาไม่รู้จะเอาสิ่งไหนมาร้ายกับคุณเพราะ คุณเย็นชาเย็นชาไม่ใช่เย็นยาชาอย่างเดียวนะคะคุณรู้ทั้งรู้แต่คุณก็ยังดีกับเขาเขาก็เลยคิดว่าหมั่นไส้ค่ะเออคนเราเนี่ยเนาะเห็นคนเขาทำความดีก็หมั่นไส้เออนี่แหละเพราะอะไรเพราะเขาทำไม่ได้ค่ะคนที่หมั่นไส้คนอื่นคนที่เห็นคนอื่นทำความดีแล้วมองคนอื่นในทางที่แบบโอ้ยทำเอาหน้าเปล่าเออสิ่งที่จะทำน่ะจริงๆเปล่าเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเขาไม่เคยได้รับสิ่งที่ดีๆไงคะพอเขาให้กับคนอื่นแล้วเขาหวังผลแล้วพอเขาไม่ได้เขาก็เลยคิดว่าสิ่งนั้นไม่มีหรอกในโลกนี้เพราะอะไรเพราะการที่เขาให้เขาหวังผลค่ะเขาก็เลยไม่ได้รับสิ่งที่ดีๆกลับมาแบบบริสุทธิ์พอเขาไม่ได้รับสิ่งที่ดีกลับมาบริสุทธิ์เขาก็เลยเอาสิ่งนี้มาทำร้ายคนที่เขาทำคุณงามความดีนะคะแล้วเขาก็ทำผิดคนเสียด้วยสิคะถ้าเขารู้หลักจุดนี้นะคะเขาต้องรีบปรับตัวเลยค่ะไม่งั้นเขาก็จะไป ทำบาปกับคนที่มีศีลธรรมบาปหนักกว่าเดิมอีกค่ะแล้วสิ่งที่เขาจะได้เจอนะคะเขาใช้ชีวิตอิสระมากใช่ไหมล่ะคะต่อให้เขามีความกล้าหาญอะไรก็ช่างยังไงก็หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นค่ะ Justice ขึ้นคู่กับ ผู้หญิงป่านั้นก็หมายถึงดูสภาพเถอะค่ะ สิ่งไหนที่เขาอยากให้คุณเป็น justice ก็จัดการเขาชอบใช้ชีวิตลันล้าชอบใช้ชีวิตประมาทใช่ไหม เขาก็จะกลายเป็นคนที่คิดมากค่ะ คิดมาก คิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณทุกอย่างที่เป็นคุณเขาจะเอาเก็บมาคิด เอาเก็บมาเปรียบเทียบ เอาเก็บมาเพื่อที่จะมาให้ร้ายว่าร้ายคุณในทิศทางที่ไม่ดี แต่ถามว่าเขาทำได้ไหมไม่ได้เขาทำได้แค่สองเพราะเขาลองหมดทุกวิธีทางแล้ว สู้พลังงานคุณไม่ได้ พลังงานคุณคือระดับที่เข้าใจค่ะ เมื่อคนเข้าใจรักโลภโกรธหลง เมื่อเรามีความหนักแน่นนะคะ เราจะมองเขาเหมือนเด็กคนหนึ่งที่โตไม่เป็นค่ะ น่าสงสารที่เขาไม่หลุดพ้นจากจุดนี้นะคะ เป็นพลังงานที่น่าห่วงมาก เออ แต่แม่หมอดีใจที่พี่พลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณเบาสบายมาก เป็นพลังงานที่เงียบๆเรียบๆ เป็นพลังงานที่รู้ละค่ะ แต่ไม่ตอบโต้หรอก ไม่มีประโยชน์ โต้ไปโต้มาสุดท้ายแล้วก็หนีไม่พ้นการผูกกรรมนะคะ สิ่งนี้คุณฉลาด ฉลาดมากๆ ปล่อยให้เขาส่องไปค่ะถ้าเขาไม่เหนื่อยก็ส่องจนตาทะลุออกมาเถอะใช่ไหมล่ะคะ ตาใครตามัน อยากขยันส่อง อยากขยันจับผิดก็เอาไป ทำแล้วมีความสุขก็ทำ <laughs> เราดูลงมาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไร ก็คงจะเป็นอย่างนั้นละค่ะหลักความเป็นจริง เราไปห้ามเขาไม่ได้ค่ะ ต้องให้เขาเรียนรู้เองค่ะ บางบางครั้งพลังงานไพ่ก็ขึ้นมาแบบโอ้โหความหนักแน่นสุดยอดเลย โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรคุณท่านอยากจะบอกคุณว่า สิ่งที่คุณเป็นน่ะดีแล้วค่ะ ความหนักแน่น ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรที่จะเข้ามาฉับพลันในชีวิตของคุณนะคะ คุณยังรักษาความบริสุทธิ์ คุณยังรักษาเด็กน้อยในตัวคุณไว้ได้ ได้สม่ำเสมอได้แบบมั่นคงด้วย ต่อให้ใครจะยิงอะไรเข้ามาในชีวิตคุณ ต่อให้สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นจะมากวนคุณขนาดไหน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณมีค่ะ คืออะไรรู้ไหมคะ ความหนักแน่น แล้วคุณยังรักษาจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของคุณนั่นก็คือเด็กน้อยในตัวคุณนะคะ ได้อย่างมั่นคง ว้าว สุดยอดมาก คุณรู้ไหม คนเราเมื่อเราเข้าถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงของเรานะคะ สิ่งหนึ่งที่จะก่อเกิดกับตัวเราก็คือจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของเด็กค่ะ เราจะมีอารมณ์เหมือนเด็กค่ะ คือกดง่ายหายเร็ว เราจะเป็นคนที่มองโลกได้แตกฉาน เราจะรู้สึกว่า มองคนที่เขาทุกข์นะคะ คนที่เขาทุกข์ที่เขาหาทางออกไม่เจอ ที่เขาว่าหนัก แต่เราสำหรับตัวเราแล้ว เราจะเข้าใจบริบท เราจะรู้วิธีค่ะ เราจะรู้วิธีเราก็เข้าใจความรักโลภโกรธหลงสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์นี้ สุดท้ายแล้วก็วนเวียนกันไปวนเวียนกันมาไม่จบไม่สิ้นโต้กันไปโต้กันมา ทำไมคนที่เขาทำไม่ดีพอเขารู้สึกสำนึกทำหน้าเศร้า เขาก็ได้คะแนนความสงสาร แล้วคนที่เสียสละช่วยเหลือผู้คนล่ะคะ ช่วยสู้ทุกสิ่งทุกอย่าง สุดท้ายแล้วกลายเป็นคนที่ถูกมองว่าเป็นคนที่ใจร้ายกับคนอื่นเสียด้วยซ้ำ ทำไมถึงเป็นพลังงานแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะมนุษย์ค่ะคำว่ามนุษย์ค่ะมนุษย์มักจะมองคนที่อ่อนแอกว่าคนที่ตีหน้าเศร้าอย่าง กรณี มองภาพลักษณ์ภายนอกหรือสิ่งที่เรียกว่า คนที่ไม่เคยตกทุกข์ยากลำบากพอเขาไปตกทุกข์ลำบากโอ้ยสงสารเขาจังเลยโอ้เห็นใจเขาจังเลยแล้วคนที่ช่วยมาตลอดช่วยช่วยให้ บุคคลที่เขาทำไม่ดีได้สำนึกนะคะบางครั้งก็โดน โดนโต้ตอบด้วยพลังงานที่มองอีกด้านหนึ่งนี่แหละค่ะจงทำใจเถอะค่ะคำว่ามนุษย์เพราะอะไรมนุษย์มักจะมองเห็นแต่ความอ่อนแอของคนอื่นเป็นสิ่งที่น่าสงสารเพราะฉะนั้นคำว่าสงสารนี้น่ากลัวน่ากลัวกว่ากิเลสอีกนะคะน่ากลัวมากๆเพราะอะไรคำว่าสงสารจะทำให้เราผิดพลาดอะไรหลายๆอย่างถ้าจะมีคำว่าสงสารเกิดขึ้นนะคะขอให้เปลี่ยนเป็นคำว่าเมตตานะคะเมื่อคุณมีคำว่าเมตตาคุณจะเข้าใจบริบทว่าทุกอย่างต้องปล่อยให้เป็นกฎของกฎจักรวาลกฎของการกระทำค่ะก็สมควรสมเหตุสมผลแล้วค่ะเพราะว่าสิ่งไหนที่ใครทำอย่างไรเขาก็สมควรที่เขาหรือสมเหตุที่เขาจะได้รับในสิ่งนั้นส่วนคนที่เขาทำดีเขาก็ต้องได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะเพราะว่าไม่งั้นก็จะไม่มีใครกล้าที่จะทำความดีกล้าที่จะสู้เพื่อคนอื่นเมื่อทำความดีไปแล้วเอาอยู่ๆวันหนึ่งเปลี่ยนไปเข้าข้างคนที่ทำไม่ดีเพราะเขาน่าสงสารเพราะเขาก็สำนึกผิดแล้วเขาอยู่ไม่ได้อย่างโน้นอย่างนี้อ้าวแล้วไอ้คนที่ดีๆน่ะช่วยมาตลอดช่วยมาตลอดตั้งแต่ต้นจนจบดันอยู่ๆกับกล่าวหาว่าไม่ดีเสียด้วยซ้ำเพราะนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นอารมณ์มนุษย์น่ากลัวนะคะน่ากลัวบางคนนะคะจะวิ่งตามอารมณ์และเหตุผลของคนอื่นจนลืมค่ะจนลืมหลักของความเป็นจริงแล้วจงลืมจุดตรงกลางนะคะว่าจงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผลการกระทำคนดีเขาก็ต้องได้รับสิ่งที่ดีต้องได้รับสิ่งที่ดีสมเกียรติที่เขาสู้สู้เพื่อให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นส่วนคนที่เขาทำไม่ดีเขาก็ต้องได้รับผลของสิ่งที่ไม่ดีสงสารได้แต่ ให้เปลี่ยนจากสงสารเป็นเมตตาจะดีที่สุดเมื่อคุณมีเมตตาคุณจะเข้าใจว่า ให้เขาต้องเผชิญสิ่งนั้นแล้วเขาจะเข้มแข็งแล้วเขาจะเข้าใจบริบทแล้วดีไม่ดีนะคะคนที่ทำผิดพอเขา หลุดพ้นจากหน้าที่นั้นแล้วเขาอาจจะมาขอบคุณคนที่ ช่วยให้เขาได้รับบทเรียนจุดนั้นก็ได้แต่ถ้าเกิดว่า เรายังไปสงสารแล้วกลับไปกลับมาฝรั่งโน้นฝั่งนี้อย่างโน้นอย่างนี้นี่แหละค่ะคือตัวแปรที่จะทำให้วันหนึ่งนะคะ โลกจะเปลี่ยนไปด้วยเมื่อเรากล้าที่จะเผชิญสู้ สู้เพื่อคนอื่นทำความดีนะ ผลสรุปแล้วทำไปพอถึงบั้นปลายสุดท้ายกลับโดนเป็นคนที่โดนกล่าวหาหมดท้อกำลังใจนะจะไม่มีใครอยากจะเป็นคนดีเลยนะคะนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆหนักแน่นค่ะหนักแน่นจงหนักแน่นจงมีสติสำคัญมากๆแล้ว คุณจะรักษาจิตวิญญาณอันเด็กบริสุทธิ์ของคุณเนี่ยแหละค่ะ เด็กบริสุทธิ์ของคุณจิตวิญญาณของคุณนะคะ แล้วเขาจะมองคนทะลุปลดปลงเขาจะมองสถานการณ์ออกว่าสิ่งไหนสมเหตุสมผลหรือยัง สิ่งนี้สมควรพูด สิ่งนี้สมควรซ้ำเติมไหม แต่ถ้าเป็นบริบทจะไม่มีคำว่าเชยชมแล้วก็ซ้ำเติมนะคะ จะมีแต่คำว่าคำว่าให้เป็นไปตามกฎของจักรวาลหรือกฎแห่งกรรมกฎของผลของการกระทำค่ะ แล้วเราจะเข้าใจบริบทนั้น เราจะไม่สงสารเกินไป เราจะไม่เห็นใจเกินไป นี่แหละค่ะ สำคัญมากๆ จงอยู่อย่างมีสตินะคะ อารมณ์มนุษย์น่ากลัวจริงๆนะคะ เมื่อเรายังไม่ถึงช่วงที่เข้าถึงจิตวิญญาณดั้งดั้งเดิมของเรา เส้นทางแห่งการปฏิบัติทั้งทางโลกและทางธรรมน่ากลัวมากค่ะ อุปสรรค โอเคนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ สติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุด เป็นเกราะป้องกันให้เรานะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ จากศัตรูหมู่มารทั้งหลายแล้วที่สำคัญแม่หมอขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ประสบผลสำเร็จทั้งหน้าที่การงานด้านครอบครัวแล้วก็ด้านความรัก แล้วขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ